การดูถูกคนหรือการบูลลี่โดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ปัจจุบันเนี่ยการดูถูกคนจะมีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยกันโดยตรง มีการดูถูกกันในที่ประชุมในวาระต่างๆ หรือแม้กระทั่งการดูถูกทางด้านโซเชียลเน็ตเวิร์กก็ตาม แต่สิ่งต่างๆมันไม่ได้ทำให้เราเองและคนอื่นเองดูดีมากขึ้นไปกว่าเดิมเลย มีแต่จะทำให้แย่ลง เพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลย เราเองไม่ควรที่จะดูถูกคนอื่น เราเองดูถูกคนอื่นไม่ได้หมายความว่าจะทำให้เราดูสูงขึ้น แต่ในขณะเดียวกันคนรอบข้างจะเห็นเลยว่าเราเนี่ยต่ำต้อยและไม่มีสิ่งที่ดีที่จะพูดคุยและไปต่อด้วยเลย บางครั้งทำให้คนอื่นเขาเห็นนิสัยหรือพฤติกรรมเชิงลึกของเราได้ซ้ำไป ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์หรือสิ่งของต่างๆก็ตาม เขามีคุณค่าเขามีความหมายในตัวเองเท่านั้น อย่าไปดูถูกเขา ถ้าเราไม่ชอบเราก็เลี่ยงเดินออกมาเท่านั้นเองมันก็จบ สอง คำดูถูกจะเป็นแรงผลักดัน หลายครั้งบางคนก็ได้รับการสนับสนุนจากคำดูถูกของคนอื่นเหมือนกัน ทำให้ตัวเองยิ่งถูกกดต่ำก็ยิ่งต้องทะลึ่งตัวเองขึ้นสูงขึ้น ผู้ที่ประสบความสำเร็จในบ้านเมืองหลายๆคน เขามีความมุมานะ มีความทะเยอทะยาน เนื่องจากว่าคำดูถูกของคนอื่นนี่แหละ แต่ในขณะเดียวกัน บางครั้งการดูถูกคนมันก็เป็นอาวุธที่ไปทิ่มแทงจิตใจของคนเหมือนกัน ยกตัวอย่างอย่างเช่น ประธานสภาชวนหลีกภัย เขาไม่ได้ดูถูกใคร แต่เขาตำหนิตรงๆ ถ้าสสบางคนรู้ว่า ท่านประธานสภาชวนหลีกภัยกำลังตำหนิหรือดูถูกดูแคลนเขาอยู่ เขาเองถ้าเกิดยังมีความรักเกลียดและศักดิ์ศรีตัวเองอยู่ แทบจะลาออกจากตำแหน่งสสเลยก็ว่าได้ สาม อย่าดูถูกคนแต่ต้องดูคนให้ถูก คนที่สำคัญที่เราไม่ควรที่จะดูถูกอย่างยิ่งก็คือตัวเราเองนั่นเอง ถ้าเราเองยังดูถูกตัวเราเอง ก็ไม่จำเป็นจะต้องให้ใครมาคอยให้การสนับสนุนเรา เพราะเราเองยังไม่เคยให้เกียรติและให้ใจกับตัวเอง คนอื่นก็จะไม่ให้เกียรติและไม่ให้ใจตัวเราเองเหมือนกัน ลองดูนะครับ ถ้าไม่จำเป็นเลย อย่าไปดูถูกใครทั้งสิ้น เพราะมันยิ่งเป็นเหล็กแหลมกลับมาทิ่มแทงตัวเรา ทำให้เราเองเนี่ยดูแย่มากกว่าเดิม จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ